เราฟังสาระมังคุดต่อจากเมื่อวานนี้กันได้เลยครับ ถามอีก ซึ่งถือว่าเรื่องนี้นะครับก็เป็นหลักการก็คือ หมอทุเรียนยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งดอกเลย เราจะใส่ได้ไหมเนี่ย พี่น้องเกษตรกรครับ ประเด็นตรงนี้ผมต้องตอบในลักษณะของเชิง เทคนิคการจัดการแล้วก่อนอื่นเราต้องเข้าใจนะครับว่า มังคุดเป็นพืชที่มีระบบรากลึกมีใบหนามีไขหรือมีแว็กที่หนาเพราะฉะนั้นเมื่อมังคุดใบแก่แล้วเนี่ย ต่อให้ท่านจะใช้ปัจจัยอะไรก็ตามมันคงตอบสนองช้าและตอบสนองยาก ทีนี้ต้องกลับมาดูก่อนว่าแล้วมังคุดที่จะออกดอกได้เนี่ยเขาต้องใช้ระยะเวลาสะสมมาถึง4 เดือน อย่างน้อย3 เดือนครึ่งขึ้นไป อันนี้คือตำราและหลักวิชาการที่เรายึดเป็นหลักมาตลอด เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราทราบเหตุผล2ตัวอย่างนี้แล้วเราต้องมาดูเหตุผลโตต่อมาครับการใส่ปุ๋ยหรือการใส่ปุ๋ย เร่งดอกเป็นการเติมธาตุอาหารลงไปในดินมิใช่ใส่แล้วต้นไม้มันจะกินทั้งหมดไม่ใช่เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหตุผลต่อมาคือถ้าเราใส่วันนี้ นั่นหมายความว่าอีก20วันนู่น ธาตุอาหารเหล่านี้ถึงจะแตกตัวสลายขึ้นไปทางท่อน้ำขึ้นไปสู่ใบใบก็จะผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงเพราะฉะนั้นนี่คือระยะเวลาออกดอกย่อมไม่มีความจำเป็นเลยสำหรับมังคุดที่เป็นใบแก่พร้อมออกดอก นี่คือคำตอบ แต่ถ้าในกรณีที่มังคุดของพี่น้องชาวสวนท่าน แตกใบอ่อนมา1 เดือน2 เดือน เราทราบดีครับว่าเราต้องใส่ปุ๋ยสูตรอะไรสูตรเสมอก็ได้หรือจะเป็นสูตร ในส่วนของ การที่เราต้องการให้ใบเขาพร้อมแก่เร็วเราก็จะเป็นสูตรเร่งดอก8 24 9 25 หรือ 4 20 ต่างๆคือสูตรตัวหน้าต่ำกลางสูงท้ายสูงอันนี้เราก็ใส่ได้ ย้ำว่าต้องเป็นมังคุดที่ผ่านการแตกใบอ่อนมาแล้วแล้วเรายังมีการให้น้ำอยู่ เราก็จะใส่ปุ๋ย เร่งดอกต่อไปหรือเป็นปุ๋ยบำรุงต่อไปซึ่งไม่ใช่เป็นเงื่อนไขนะครับในประเด็นที่ เป็นเรื่องของคำถามตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจครับด้วยเจตนาต้องการที่จะบำรุงเพราะฉะนั้นเราก็สรุปเลยว่าถ้าใบแก่เราไม่ใส่แล้วจะไปใส่เมื่อไหร่ล่ะหลังจากมังคุดออกดอกแล้วเราถึงจะใส่ แต่ถ้าเป็นกรณีมังคุดที่พลาดการแตกใบอ่อนเรายังจำเป็นที่จะต้องใส่ หรือใส่สูตรไหนก็ได้ครับจะเป็นสูตรในส่วนของสูตรเสมอ จะเป็นสูตรเร่งดอก คือปัจจุบันเนี่ยพี่น้องชาวสวนก็นิยมในสูตรของ 15 5 20 15 9 20 ท่านก็ใส่ได้ครับ เพราะว่าในส่วนของ กรณีที่บรรดาครูบาอาจารย์ต่างๆก็มาแนะนำแล้วว่าฟอสฟอรัสมันมีปริมาณตกค้างในดินสูงมาก เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ แต่ถ้าเราจะใส่ก็แล้วแต่ความคิดอันนี้คือคำพูดของคำแนะนำ ประเด็นนั้นผมย้ำนะครับว่า ในเรื่องของสูตรนี้ ในช่วงที่ยังรับราชการอยู่นั้น เราทำงานร่วมกับโครงการไทยเยอรมัน สูตรนี้เหมาะสำหรับระยะผลครับผมย้ำว่าเหมาะสำหรับระยะผลเพราะสิ่งที่เราเก็บตัวอย่างไปนั้นก็คือระยะผล ดังนั้นจึงใส่สูตรไหนก็ได้ขอให้ใส่เถอะครับ ประเด็นต่อมา ถ้าในกรณีที่ เราต้องการที่จะบำรุงหรือเร่งให้มากกว่านี้ผม สรุปให้เป็นประเด็นคำแนะนำว่าเราใส่ยูเรีย 4600 มังคุดต้องการไนโตรเจนสูงนะครับสำหรับมังคุดที่พลาดการแตกใบอ่อนอาหารเสริมครับ TK ซอย 1 TK ซอย 2 เซอร์คอนเป็นแคลเซียมสังกะสีที่จะไปต่อสู้ภัยหนาวเป็นส่วนปัจจัยสำคัญที่จะช่วยในเรื่องของการ ส่งเสริมการออกดอกเพราะฉะนั้น TK ซอย 1 TK ซอย 2 เซอร์คอนยูเรียลาด ก่อน แล้วใส่ปุ๋ยบำรุงจะใส่สูตรไหนก็ได้คือบางท่านถามต่อไปอีกว่าเอาแล้วอินทรีย์เคมีก็ใส่ได้นะครับ ไม่ใช่ใส่ไม่ได้เพียงแต่ว่า ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ดูว่า ท่านต้องการอะไรให้เกิดขึ้น ถ้าเราต้องการปริมาณขนาดน้ำหนักเราต้องใช้ธาตุอาหารที่มากกว่านี้ เราก็จะต้องเปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยเคมีแต่ถ้าท่านไม่ต้องการหรือท่านก็บอกว่า เอาแบบสบายๆประหยัดต้นทุนเราก็บำรุงไปเราก็ใช้อินทรีย์เคมีได้ไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้แต่นั่นหมายความว่าเราก็ให้เขาออกผลผลิตตามปริมาณคุณภาพของใบเพราะสิ่งที่เป็นหลักการสำคัญคือ ผลผลิตที่จะได้ ต้องมาจากโรงครัวที่มีคุณภาพถ้าโรงครัวมีคุณภาพก็จะได้ผลผลิตมากและก็คุณภาพดี เหมือนกันในทุกพืช ทีนี้เราก็ต้องมาดูตัวปัจจัยในการ ชักนำให้ออกดอก มีคำถามในเรื่องของการใช้ฮอร์โมน ในส่วนของคำว่าฮอร์โมนนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่าฮอร์โมนเป็นสารที่มีความบริสุทธิ์ อัตราการใช้ที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยก็จะเปลี่ยนคุณสมบัติอย่างเช่น naphthalic acid ฮอร์โมนออกซินเขาแยกเป็นกลุ่มหลายกลุ่มครับ แม้แต่ในส่วนของยาฆ่าหญ้าก็จะอยู่ในกลุ่มของตัว Naphthalic acid แต่ในส่วนของฮอร์โมน NAA นั้นที่ท่านได้สอบถามก็ต้องเป็นผู้ที่ทดลองเอง ผมเรียนแล้วว่าอัตราแค่เปลี่ยนเพียงเล็กน้อย คุณสมบัติทั้งหมดเขาก็จะเปลี่ยนแปลง คำถามคือถ้าเราเอามาใช้กับในส่วนของมังคุด จะมีส่วนในการส่งเสริมการออกดอกไหม ถ้าในคำตอบ ผมคงไม่มีงานวิจัยในเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของเงาะ เข้าใจครับว่าเงาะนั้น เราสามารถใช้ได้ในอัตรา 50 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร เพื่อไปส่งเสริมการแตกตาข้าง แต่ถ้าเป็นกรณีใช้ ในอัตราสูงในมังคุด พี่น้องก็ต้องทดลองนะครับ ถ้าได้ผลเป็นที่อย่างไรแล้ว ผมรบกวนช่วยแจ้งกันมาด้วย เราก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เก็บสะสมข้อมูลไว้ ขณะนี้เองก็กระทำงานทดลองอยู่เพื่อจะหาคำตอบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในระยะนี้ยังไม่มีคำแนะนำก่อนนะครับ ในประเด็นคำถามสุดท้ายครับ นั่นก็คือเทคนิคจากพี่น้องเกษตรกรในส่วนของท่านที่ใช้วิธีการในภาคบังคับ การบังคับนั้นเราปฏิบัติมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันก็บางส่วนก็ยังใช้อยู่ ผมเรียนว่าในอดีตนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่าทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมความอุดมสมบูรณ์ของดินทุกอย่างเนี่ยเขายังสมบูรณ์ ในช่วงที่เราไปใช้ในภาคของการบังคับโดยวิธีการที่แปลกๆนั้นเราทำได้เพราะมันเป็นการทำในระยะสั้นๆ แต่ถ้าหากว่าณเวลานี้ เราเข้าใจครับว่าวันเดียวเนี่ยบางครั้งเราเปลี่ยน3ฤดูดังนั้นในภาคของการบังคับที่เป็นเทคนิคของพี่น้องชาวสวนสมควรปฏิบัติหรือไม่ผมตอบได้เลยครับว่าไม่ควรปฏิบัติเพราะมันจะเป็นผลกระทบต่อระยะยาว คำว่าระยะยาวเนี่ยหมายถึงสภาพต้นจะทรุดโทรมอ่อนแอและบางครั้งก็ถึงล้มตายได้ ไม่ต้องดูอะไรกันมากผมยกตัวอย่างเดียวการขูดต้น การขูดต้นการถากต้นการฟันต้น แม้แต่ทุเรียนครับท่านทำ ท่านก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราต้องการที่จะทำให้ตะไคร่ก็จะออกต้นก็สะอาดนะครับโรคก็ไม่ระบาดแล้วก็ทำให้การพ่นยาพ่นการจัดการของเราดีแต่ พอเข้าสู่เดือน กุมภามีนาเมษา พี่น้องเกษตรกรครับท่านจะเห็นต้นเหล่านี้ทรุดโทรมอย่างรุนแรงแล้วก็ถึงขั้นทรุดหนัก ไม่ใช่แค่ทุเรียนครับเงาะก็เป็นเพราะฉะนั้นจึงไม่อยากให้ท่านนำเอาวิชาการ หรือเทคนิคการจัดการเหล่านี้มาใช้กับมังคุดนี่คือประเด็นคำตอบในสาระ ในวันนี้ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในส่วนของเงาะนะครับเป็นประเด็นที่ผมคงจะตอบเป็นคำถามหลัก จากพี่น้องเกษตรกรที่พบความเสียหายคืออธิบายอย่างนี้ว่า ถ้าท่านเป็นผู้ที่ติดตามฟังในรายการของเรานั้นเราจะพูดถึงภาษาอยู่ภาษาหนึ่งนั่นก็คือความเครียด ความเครียดของไม้ผลแสดงอาการจากไหนจากใบ ใบก้านใบสลดใบหดหูใบเหลืองถ่ายใบหรือมีอาการที่ ลักษณะของ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของใบอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรง หมายความว่าใบ ได้รับผลกระทบจากสิ่งต่างๆแล้วเขาหยุดชะงักการเจริญเติบโต โดยในส่วนของสิ่งที่มากระทบเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นฝนดินแฉะน้ำท่วมนะครับแสงแดดไม่มีอากาศหนาวเย็นกระแสลมแรง หรือจากปัจจัยที่เราพ่นเข้มข้นเกินไป หรือความเป็นพิษของสารเคมีบางตัวก็จะทำให้พืชนั้นเครียดเป็นภาษาที่เราต้องเข้าใจว่าเป็นภาษาทางวิชาการแต่ ในความเครียดเหล่านี้เนี่ย แม้แต่ในส่วนของคุณภาพใบที่ไม่ดีกับผลผลิตที่มากอย่างเช่นทุเรียนหมอนทองเนี่ยนะครับเขารักเจ้าของรักเจ้านายมากเขาก็พยายามที่จะเลี้ยงผลไว้จนกระทั่งใบเนี่ยมันเลี้ยงไม่ไหวใบมันก็เครียดหนักแล้วก็หลดร่วงไป นั่นก็คือเป็นความเครียดจากการขาดสารอาหารขาดพลังงานขาดน้ำก็เป็นความเครียด แต่ในส่วนของประเด็นวันนี้เราจะเจาะไปที่เงาะที่แสดงอาการใบเหลือง เหลืองทั้งทรงพุ่มก็มีเหลืองบางส่วนก็มี เป็นคำถามที่น่าสนใจจากพี่น้องสุกรผู้ปลูกเงาะนะครับผมเองก็จะนำมาตอบในสาระตรงนี้เพื่อให้เป็นความรู้ความเข้าใจตรงนี้เราเรียกว่าอะไรเป็นความเครียด ความเครียดแสดงอาการที่ไหนคือใบแก่ของเงาะก็เหมือนใบของไม้ผลทั่วไปครับทุเรียนขาดน้ำในส่วนของ มังคุด ที่มีอาการใบเหลืองร่วงถ่ายใบ แต่นี่เป็นอาการใบ ของเงาะที่แสดงอาการเหลืองแล้วเป็นในส่วนของบางพื้นที่ไม่ได้เป็นทั้งหมดนะครับ แต่ไม่ได้เป็นในสวนเดียวหรือเป็นบางต้นคือถ้าเป็นในส่วนของสวนเดียวและเป็นบางต้นอันนั้นก็คือความเสียหายอันเกิดจากปัจจัยตัวอื่นแต่นี่เป็นทั้งหมู่บ้านก็มีเป็นในส่วนของกลุ่มโซนที่มีลักษณะดินใกล้เคียงกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่อากาศถ่ายเปลี่ยนฤดูมีลมแรงมีอากาศหนาวเย็นหรือบางครั้งแค่เย็นแล้วมีกระแสลมแรงแล้วพืชขาดน้ำแล้วเงาะขาดน้ำเราให้น้ำไม่ทันอันเนื่องมาจากโครงสร้างของดินเป็นตัวที่จะซับน้ำความชื้นไว้ บางพื้นที่ดินซับน้ำได้ดีเขาก็ไม่ได้แสดงอาการตรงนี้ตรงนี้เราเรียกว่าอาการสถานหนาว คำว่าสถานหนาวหมายถึง อากาศเย็นกระแสลมแรงแล้วพืชชะงักการเจริญเติบโต พอเขาชะงักการเจริญเติบโตเขาก็จะมีลักษณะหยุดการเจริญเติบโตที่ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่าถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 16 องศาลงมา สิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะพืชเนี่ยจะหยุดกระบวนการทำงานทั้งหมดในส่วนของเขา เพราะฉะนั้นในช่วงระยะนั้นเนี่ยเขาก็จะแสดงอาการใช้พลังงานที่มีอยู่แล้วยิ่งเงาะเป็นไม้ผลที่เก็บสะสมพลังงานไว้ที่ปลายยอด ดังนั้นเมื่อเขาไม่ได้รับปัจจัยในการเจริญเติบโตเป็นปกติเขาก็จะ แสดงอาการใบนิ่ง หลังจากนั้นเมื่อเกิดอาการ ฝนตก หรือเกิดจากการให้น้ำของพี่น้องเกษตรกร ให้น้ำเพราะมันร้อนมันแล้งมันหนาวมันเย็นเราก็อัดน้ำเข้าไป คือเราคุมน้ำก่อนแล้วอัดน้ำ นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เกิดอาการ เปลี่ยนโครงสร้างภายในจากอาการสถานหนาวเป็นการดำรงชีวิต หมายความว่าใบเหลืองเหล่านี้ก็จะเหลืองเพิ่มขึ้นแล้วก็จะหลุดร่วง เหตุการณ์นี้เนี่ยเราเคยพบในส่วนของหลายปีที่ผ่านมาในทุเรียน ทั้งหมู่บ้านเลยทั้งโซนเลยนะครับหมายถึงว่าเป็นทั้งหมดโดยเฉพาะยกตัวอย่างเช่นบนเขื่อนคีรีธานบนแถวเซ บนทับไซ นะครับบ้าน30ทุ่งม่วง ตอนหนาวนั้นหนาวใบไม่แสดงอาการแต่พอหนาวผ่านไปชาวสวนให้น้ำ เพื่อไปต่อสู้กับภัยหนาวปรากฏว่าใบเหลืองร่วงเพราะฉะนั้นเงาะนี่ก็คืออาการเดียวกัน เราเรียกว่าเป็นอาการสถานหนาวของ ไม้ผล ทีนี้ เราก็ต้องมาดูว่าเอาแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ย มันถึงกับเสียหายรุนแรงไหมเสียหายรุนแรงครับถ้าท่านเป็นมาก ถ้าเป็นมากหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าโครงสร้างดินเราไม่ค่อยเก็บน้ำ เราอดน้ำนาน อาการใบเหลืองก็จะมากแต่ถ้าเรารู้ทันเรารีบแก้ไขเราให้น้ำถี่ให้น้ำตลอดเราก็จะพบความเสียหายที่น้อยลง ในลักษณะของต้นเหล่านี้จากพี่น้องเกษตรกรที่ได้เล่าสู่กันฟังว่าบางสวน อดน้ำมาก ใบเหลืองมาก บางครั้ง ร่วงจนแทบจะไม่เหลือเลยก็มีโอกาสที่จะล้มหายตายจากได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น แนวทางการจัดการนะครับเราต้องจำเลยว่าถ้าเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เราจะต้องใช้น้ำเป็นตัวองค์ประกอบที่หนึ่งคือปรับน้ำให้มากขึ้น หรือปรับให้ถี่ขึ้นต้องปรับให้ถี่ขึ้นนะครับ คือให้น้ำถี่ขึ้นในยามที่ลมแรงอากาศหนาวเย็น การให้ถี่จะเป็นการกระตุ้นให้ดินอุ่น การให้ เงาะไม่ขาดน้ำ นั่นคือหลักการที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติส่วนกรณีที่2ครับปัจจัยที่เราจะให้กับในส่วนของเงาะเป็นปัจจัยหลัก นั่นก็คือกลุ่มพลังงาน กลุ่มพลังงานเหล่านี้ เราจะอธิบายให้เห็นเป็นภาพเข้าใจง่ายๆเป็นสารที่เมื่อพ่นไปแล้ว เขาสามารถที่จะรับได้ทันที การที่เขารับได้นั้นหมายถึงไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงไม่ต้องไปผ่านกระบวนการแปรธาตุอาหาร ปัจจัยเหล่านี้ตัวที่หนึ่งที่เราควรจะต้องใช้ก็คืออะโทนิก อะโทนิกนั้นจัดให้เป็นทั้งสารพลังงานเป็นทั้งสารกระตุ้นเป็นสารอินทรีย์เป็นสารที่จะไปช่วยให้สิ่งที่มีชีวิตนั้นดำรงชีวิตอยู่ได้ยาวนานอัตราที่ใช้ก็คือ100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนี่คือกลุ่มที่1นะครับที่ เราสามารถให้ไปเพื่อป้องกันหรือไปลดความเครียดหรืออาการเครียดของไม้ผลได้ทุกชนิด กลุ่มที่2ครับเป็นพลังงานในรูปของ amino acid กรดอะมิโน อะมิโนโปรตีนคำว่าอะมิโนนั้นก็จะเป็นส่วนของพลังงาน อย่างเช่นที่เรารู้จักกันอย่างเช่นไซโฟมิน BK เทรนเนอร์หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอะมิโนแทร็ก อันนี้คือ amino acid กลุ่มนี้สามารถที่จะใช้แล้วให้แล้วใบของเงาะก็จะรับได้กลุ่มต่อมาน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเรารู้จักกันในส่วนของคีโตบีในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราก็ยังมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ใหม่เป็น คาร์โบไฮเดรตอย่างเช่นมูจีแก ของ ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ที่นำเข้าจากเกาหลี ในส่วนของตัวทีโน่ก็จะเป็นสารอีกกลุ่มหนึ่งผมกำลังจะอธิบายว่าสารในกลุ่มนี้ท่านอาจจะคุ้นหู แล้วก็ผู้แนะนำก็จะบอกว่าเป็นสารในกลุ่มของ biostimulant คือมันเป็นศัพท์ทางวิชาการแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือสารที่เขาใช้ ผลิตมาจากพืชหรือมาจากสัตว์ก็แล้วแต่เอามาใช้เป็นกลุ่มที่ไปกระตุ้นทั้งให้พืชนั้นได้รับสารอาหารและพลังงานนะครับอันนี้ก็คือในกลุ่ม ที่เราจะต้องนำมาใช้ ปัจจุบันเนี่ยสารในกลุ่มนี้ค่อนข้างจะเข้ามามีบทบาทสูงนะครับผมยกตัวอย่างเช่นทีโน่นะครับหรือจะเป็นในกลุ่มอื่นๆนี่คือประเด็นที่อยากจะย้ำว่าปัจจัยเหล่านี้ จะต้องให้ไปที่ใบ เป็นกลุ่มพลังงาน กลุ่มหลักที่เราจะต้องให้ต่อไปอีกแล้วเป็นกลุ่มหลักเลยนั่นก็คือสังกะสี ผมนำเรียนอย่างนี้ว่าถ้าท่านพบว่ามีประวัติการลาดทางดินใช้ยูเรียนะครับเป็นตัวนำชูเรียอย่างเม็ดโฟมสัก1กิโลต่อ200ลิตรมีในส่วนของตัว TK ซอย1 TK ซอย2อย่างละลิตรที่สำคัญคือเซอร์คอน เซอร์คอนคือตัวที่เป็นธาตุสังกะสีทางดินลาดลงไป นะครับ ลาดลงไปเพื่อที่จะให้เขาลงไป ชดเชยหรือทดแทนอยู่ในดินก่อนส่วนทางใบก็จะมีสังกะสีนาโนซิงค์อะไรหรือจะเป็นภาษาที่เราได้คุ้นหูกันนะครับก็คือธาตุสังกะสี พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับสังกะสีเข้มข้นเกินไปก็เป็นพิษได้ไม่ต้องไปเอาที่มันเข้มข้นสูงครับขอให้เป็นธาตุสังกะสี อย่างเทรสซิงค์ หรือในส่วนของทุกบริษัทก็จะมีสังกะสีเช่นเดียวกันในส่วนของแต่ละบริษัทจะมีมากมายสังกะสีเป็นปัจจัยหลักเป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องให้ บางครั้งก็จะอยู่ในผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของสารป้องกันกำจัดเชื้อราครับที่มีธาตุสังกะสีอยู่ด้วย คือในกรณีในการพ่นนั้นถ้าท่านจะประหยัดผมก็แนะนำว่าใช้แค่เพียงยูเรียครับคือยูเรียชนิดพ่นทางใบ 4600 ในอัตรา 300 กรัมเพียงพอแล้วในช่วงวิกฤตเช่นนี้การใส่ยูเรีย 4600 ชนิดพ่นทางใบจะไปทำให้ทุกอย่างในปัจจัยที่เราใช้ซึมซับเข้าสู่ใบได้เร็วขึ้น แล้วระยะเวลาล่ะควรอาจจะดูตามสภาวะเหตุการณ์มันไม่มีสูตรสำเร็จครับก็คืออาจจะ5วัน แล้วเราดูสภาวะอากาศเราก็พ่นซ้ำครั้งที่2ภายในระยะเวลา5วัน แต่ถ้าเป็นในบางครั้งมันวิกฤตจริงๆเนี่ยอาจจะแค่3วันสัก2ครั้งก็จะได้ผลดีกว่าแต่ว่าบางครั้งเราก็เข้าใจครับว่าการปฏิบัติมันไม่ใช่เรื่องที่จะไปพูดได้ผมก็ย้ำว่าใช้5วันเป็นตัวหลัก สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ